เมื่อกลับมาที่หมู่บ้าน
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราพาท่านผู้ชมมายังสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญของจังหวัดสระบุรีค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสเนี่ยต้องมากราบสักการะครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ และที่เห็นผู้คนเยอะขนาดนี้นะคะ เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลงานประจำปีของวัดค่ะ ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ เอ่อประวัติความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของวัดเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ
แต่พอไปถึงกลางทุ่งก็เห็นแกะ หากินอย่างปกติไม่มีหมาป่าสักตัว แล้วเห็นเด็กคนนั้นกำลังหัวเราะ
วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อยู่ที่ตำบลขุนโขน อำเภอพระพุทธบาท ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม มีปูชนียสถานที่สำคัญ คือ รอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้บนแผ่นหินเหนือไหล่เขาสุวรรณบรรพต หรือเขาสัจจคันธคีรี
โดยคิดว่าผู้ใหญ่คงลืมไปแล้ว เลยมาร้องตะโกน ให้ช่วยไปไล่ฝูงหมาป่าที่กำลังจะมากินแกะ